มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนที่ติดตามทางช่องของเราทางช่องนี้เป็นช่องขายกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้น มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือสองตัวนี้เป็นสี super black เข้มๆหนึ่งตัวนะฮะเป็นงานประเทศ USA ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะฮะ มาดูกางเกงยีนตัวนี้นะครับ ขนาดตามป้าย W36 L 34นะฮะ ขนาดตามป้าย W36 L 34 Made in USA ขนาดวัดจริง L 36 ยาวทั้งตัว 46.5 ปลายขา 8.3 ราคา 3,500 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะฮะ สีสวยๆเข้มๆนะฮะ ตรงไซส์ท่านใดนะฮะ ติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูภาพนิ่งเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้เลยที่เบอร์โทร 096 151 9525 ยินดีให้บริการครับผม กางเกงตัวนี้นะครับ เป็นงานประเทศ USA นะฮะ W 36 L 34 ขนาดวัดจริง L 36 ยาวทั้งตัว 46.5 ปลายขา 8.3 ขนาดตามป้ายและขนาดวัดจริงตรงกัน ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะฮะทางร้านเรามีกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 ไว้คอยบริการลูกค้านะฮะ ทางร้านเราจะขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะมาดูงานปลายขานะงานปลายขาเป็นผ้าฟอกเดิมนะฮะเป็นผ้าเดิมๆเย็บเดิมๆนะครับ กางเกงตัวนี้ Made in USA ราคา 3,500 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะขอดูภาพนิ่งเพิ่มเติม ดูรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยกับทางแอดมินเราที่เบอร์โทร 096 151 9525 ยินดีให้บริการทุกท่านที่ติดต่อมานะครับ ทางร้านเราขายของมาก็ยาวนานนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะได้ของไม่ตรงปก ทางร้านเราขายของมายาวนานลูกค้าที่ซื้อของจากทางร้านเราไปแล้วล้วนแล้ว แต่มีความพึงพอใจในสินค้าที่ได้รับ ก็คือสินค้าคุณภาพเกินราคาแน่นอน ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ ขอดูรายละเอียดต่างๆ ขออยากจะดูป้ายแคร์ป้ายเลสแบตป้ายอะไรต่างๆ ตรงไหนให้ทางแอดมินเราถ่ายให้รูปให้ดูได้เลย อยากจะดูสีกลางแจ้งธรรมชาติก็แจ้งแอดมินเราได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะฮะ สีสวยเสมอตัวทั้งด้านหน้าและด้านหลังกางเกงตัวนี้สวยสีเข้มๆเลยนะฮะเอว36ยาวทั้งตัวก็ วัดในก็ L 34นะฮะ W 36 L 34นะครับผม ป้าย Red Tab นะครับสกรีนรีไวสองด้านเป็นงานสีดำนะครับ super black เข้มๆนะฮะหนึ่งตัวนะฮะจากทางร้านของเรานะเป็นงาน USA งาน USA เนี่ยจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ลูกค้าจะมีมาประมาณกระสอบหนึ่งก็จะมีมาปนๆมานิดหน่อยมีมาไม่เยอะครับ หมดแล้วหมดเลยครับ สินค้าของเราหนึ่งคลิปต่อหนึ่งตัวหนึ่งตัวต่อหนึ่งไซส์นั่นเองจะทำคลิปไว้ให้ในช่องนี้ ลูกค้าอยากจะดูไซส์ไหน สามารถเลื่อนดูในช่อง YouTube ได้เลย หรือในทางเพจทาง YouTube ได้เลยว่า อยากจะดูไซส์อะไรนะฮะเราจะมีหัวข้อที่พิมพ์ไว้ให้ ถ้าหาไม่เจอไซส์ที่ตัวเองต้องการ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร 0961519525 แอดมินเราจะส่งรูปภาพต่างๆให้ท่านดูนะครับ ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดขอบคุณครับ สวัสดีครับ